กราบสบายดี
กราบสบายดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสติวินดี
และสวัสดีบรรณา
้
channel
มื้อนี้เฮาสิพาพี่พาน้องมากินลาบปลาเนาะสีมือหญิงแม่เพิ่นเฮ็ดวางหนึ่งนี่แหละเนาะพวกเฮาสิมาซิมกันเลยเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้องมาซิมกันมามามาซิมเนาะ
หลับพา แม่ มาซิมกันเลยทุกคน
มา นี่เฮาก็สิมีข้าวเหนียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ลาบปลาเนาะ
นี่ลาบปลา
สีมือยิงแม่นะ
หญิงแม่ลงมือเฮ็ดเองเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผักกับเฮาก็สิมีผักหยังสดี
ผักกาด มีผักกาด
มีผักกาดเนาะ
ผักบัว
ผักเฮาก็บ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะนี่ติ๊บข้าวเฮา กินบัดติ๊บนี่พอเนาะสดีเนาะ
แม่น
กินบัดติ๊บนี่บ่ต้องกินข้าวแลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ข้าวเหนียวเฮานี่ ข้าวไหม้เนาะข้าวไหม้ปีนี้เนาะ งามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามามากินนำกัน ข้าวไหม้ปลามันเนาะคือเพิ่นว่านั่นแหละ แซ่บนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวเฮาเนาะนี่เอาข้าว
มามาพี่น้อง
มาแซ่บๆ
มา ลองซีเบิ่งสีมือหญิงแม่นะวันนี้ให้ลูกให้หลานกิน
อาจสิเป็นจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่คุยคำใหญ่ๆเลย นี่
แซ่บๆกัน
แซ่บๆนำกันเนาะ
สีมือหญิงแม่ พี่น้อง
แซ่บแห้งสุดเลย ขาวแห้งพ่อแม่พี่น้องเลย
แซ่บ
หญิงแม่เพิ่นเฮ็ดสู่กินเนาะมื้อนี้เนาะเฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกิน
พี่น้อง
คำใหญ่ๆเนาะ หิวข้าวแห้ง แซ่บแห้ง พริกเฮาสิแซ่บเนาะ กะปิใส่เนาะ
มื้อนี้ก็บรรยากาศดีพี่น้องเลย
บรรยากาศดีคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง สีครึ้มๆเนาะสดีเนาะ ครึ้มคือเก่าเนาะมื้อนั้นก็ พากันปบผลเนาะกินมื้อนั้นก็ได้ มื้อนี้ก็สิปบบ่เนาะ แบบ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บแห้งเนาะ วัดบ่สดีข้าวติ๊บนี่น่ะ
บ่จักบ่แน่ใจ <laughs> เบิดเลยเนาะ เขาก็เข้าขาเนาะ
แม่น
แซ่บเนาะสเต็ปเนาะ
แซ่บแซ่บแห้งสีมือหญิงแม่เฮานี่แซ่บแห้งอะไร
สุดยอดเลย
ยอดเลยพ่อแม่พี่น้องว่าแซ่บคัก เขาก็ไหม้เนาะ เขาไหม้ขาวๆเขาไหม้ปลามันเนาะ
ข้าวไหมปลามัน แซ่บนะ
กินเบิดมาสดี
บัด
แซ่บแห้ง คำใหญ่ๆ ใส่ผักกับเนาะ
ผักกาดนี่ก่อน
เฮ้ย <laughs> เขาประกาศยังเฉลี
จัก
<laughs>
ยัง มามาพี่น้อง มาแซ่บน้ำกันพี่น้องเลย
เพราะว่ามันแซ่บแห้งอะไรเนาะ มาเด้อมาเด้อ คำใหญ่ๆ
ปลานี่ก็อยู่ในหนอง
ให้น้องของเฮาเองเนาะ
ผักนี่ก็ ปลูกเองพี่น้องเลย
เขาเลยค่ะ
เขาก็ เฮ็ดเอง <laughs> เป็นของที่หาเองหมดละ
พอได้อยู่ได้กินเนาะสวัสดี อยู่ไห่อยู่หน้ากันเลย แซ่บแห้ง คำขาว ขาวขาวขาว คำใหญ่ๆ พริกเนี่ย
สีมือยิงแม่
แซ่บแห้ง แซ่บทำได้สวัสดี
แซ่บสุดๆเลย
เพราะยังจังแซ่บ เพราะผงนัว
แซ่บเนาะ
เขาก็ขาวขาวแล้วสวัสดี เขาแห้งเขาไปนี่ เขาไม่
เข้าใหม่ประมาณ <laughs>
สมคือคำเพิ่นเว้าเนาะ เขาไม่ก็ต้องคู่กับปลามันๆแซ่บๆอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ในหนองธรรมชาติเนาะ เท่าที่เห็นยัง มันก็ แซ่บแห้งบ่
แซ่บแฮง แซ่บจนน้ำตาบ่ขึ้น
แซ่บรับดาบเลย
แซ่บ
แซ่บแซ่บ แซ่บแห้ง
น้องเอ้ยสมาแซ่บคักแซ่บแน่แท้เด้
แซ่บแท้แซ่บว่าดิ อาหารบ้านนาบ่ คำใหญ่ๆเท่าดิ แซ่บ
ใช่ปะ
แซ่บ เหนียวข้าวเหนียวพันแท้
พันมึงอยู่
พันแท้เลย
ข้าวเหนียว ฟัน
ฟัน ข้าวเหนียวอันนี้เขา
พัน
ฟันงาม
อาชีพเสียงบ่ดังเลยเนาะพี่น้อง
เจ้าดีหัวยังเจ้าดี วันนี้เพิ่นอารมณ์ดีทั้งหมดนี่บรรยากาศก็ดีเพิ่นก็อารมณ์ดีนะ
บรรยากาศก็คือ ติ เซฟมานี่
แซ่บอะไรละ
สุดยอดเลยยิงแม่ สุดยอด เบิ่งนะ ความแซ่บความไม่วะ อยู่ในนี่ สุดน้ำลาบปลาเลยนะพี่น้อง
แซ่บเนาะ
อาหารบ้านนา อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่ามานี่
ไม่ได้ไปทางไหนหรอกเนาะ มันจะให้แต่หน้าเนี่ย ถ้ากินดิบนึงแซ่บแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย ถ้าจิบชะดีกินดิบบ่ได้เนาะก็เลยขัวเอา แม่นบ่ชะดี
แม่ รู้สึกว่า
รู้สึกยังชะดี
มันอิ่มแล้ว
แม่นบ่อิ่ม
อิ่มนะ อิ่มนะ
อิ่มตรงใดเด้เนาะเขายังกินอยู่เนาะชะดี บ่ว่าบ่กับมันแซ่บหั้นนะบ่ว่าบ่สวัสดี
แต่มันแซ่บนะ
แซ่บคือเก่าเนาะ
ก็
เพราะว่าหยัง
จัก
มาเล่นมุกน้ำกันแล้วเนาะมื้อนี้ เก่าโพด
เพราะว่าซื้อมือหญิงแม่
ข้าวเฮาลงเครื่องแล้ว เบิดบ่สวัสดี
อืม
เป็นมันบ่ได้สวัสดี ยังหลายแท้ลาบปลาเฮา
อิ่ม
เฮาก็สิขอลาตัวไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่ว่าสวัสดีแห้งว่าสวัสดีมื้อนี้นะก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนน้องเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่
บ๊ายบาย